สวทค่ะทุกคน สวัสดี เอ่อ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเรื่องจ่ายค่าโง่ของเรานะคะจำได้ไหมที่นาเคย เอ่อ พูดไปว่านาโดนโกงห้าหมื่นหกพันโคนนะคะ ที่จริงไม่ก็ไม่เชิงโดนโกงหรอกนามันขอเปลี่ยนว่า เอ่อ จ่ายค่าโง่แล้วกันนะ นาจะเล่าให้ฟัง ห้าหมื่นหกพันคนนี่มาจากไหน ห้าหมื่นหกพันคนนี่คือว่านาเปิดบริษัทของตัวเองเมื่อก่อนนาขายของไงขายอาหารทะเลอะไรเงี้ย กับแฟนเก่านาก็เลยเปิดบริษัท เอ่อ เปิดบริษัท เปิดคล้ายๆเปิดบริษัทเนาะ แล้ววันหนึ่งเราไปส่งอาหารทะเลให้ผู้ชายไทยคนหนึ่ง เออเขาก็บอกว่าพี่มี F-skatt เหรอผมสามารถ söka เอ่อขอเงินให้พี่ได้นะ söka เงินไอ จากเอ่อ Försäkringskassan เงิน คนป่วย เงิน เออไม่ใช่เขาไม่ได้พูดว่าคนคนคนป่วยเขาบอกว่าสามารถ söka เงินเขาพูดว่าสามารถ söka เงินโควิดได้นะอะไรเงี้ยเป็นโควิดระบาดอะไรเงี้ยเราสามารถ söka เงินตอนเราสามารถ söka เงินได้ เพราะว่าเราขายของไม่ดีอะไรไม่ดีแบบเนี้ยเขาพูดแบบประมาณแบบเนี้ยเราบอกเฮ้ยได้จริงเหรอถ้าได้จริงเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะให้เธอ อืม เดี๋ยวพี่จะให้ค่านี้เธอ เอ่อ งั้นผมขอพันห้านะเขาบอกว่า ได้ได้ได้จ้ะเอ่อขอพันห้าได้ได้ไอได้ได้จ้ะพี่ให้ ถ้าได้จริงเอ่อ เอ่อมันได้ประมาณ มันได้ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทนี่แหละสี่หมื่นกว่าคนเลยพี่บอกเออเออผมขอพันห้านะบอกได้ได้ได้เขาก็ söka ให้เรา söka ให้เราได้ ครั้งละเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเขาก็เลยขอพันห้าพอเขา söka อีกว่าผมจะ söka อีกเขาเลยขออีกพันห้าเอ้าเราก็ตกใจเอ้าเธอจะเอาไปเธอครั้งละพันห้าเหรอใช่ครับผมเอาครั้งละพันห้ามันสี่ครั้ง <coughs> ก็เลยจ่ายเข้าไปขอโทษไอนิดหน่อยค่ะขอโทษมีการไอนิดหน่อย ก็เลยจ่ายเข้าไป สี่สี่ครั้งเป็นเงินหกพันเนาะเราก็หักออกจากเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบหักลบพันห้าเนาะ ลบพันห้าให้เขาคือเขาก็ได้ไปเยอะมาก เขาเราก็ได้ใช้เงินจำนวนนั้นจริงเราก็นึกว่าโอ้ยเงินได้มาฟรีช่างเถอะให้เขาไปเออหกพันก็ไม่เป็นไรเราก็ได้เหมือนกัน พอผ่านไปประมาณ เอ่อสามสี่เดือนเอ่อ Försäkringskassan ก็เลยมีจดหมายมาบอกว่า เออเธอต้องจ่ายคืนห้าหมื่นหกพันโคน ที่เธอแบบว่าซื้อเงินไป เธอเอ่อเธอจ่ายคืนเงินจำนวนนี้ไม่ถูกต้อง เงินจำนวนนี้ไม่ถูกต้องมัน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 เกินไปจำนวนที่เธอขอ เราก็งงเฮ้ย อะไรวะเงินอะไรวะเราก็เลยโทรไปถาม Försäkringskassan โทรไปกับเพื่อนก็เลยไปถาม เราก็เลยยังงงอยู่ก็เลยถามคนทำ skatt ให้เรา เขาก็เลยดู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 ให้เขาบอกว่า เออ เธอได้เงินจำนวนนี้จำนวนนี้ไหมใช่ไหมก็บอกว่าใช่ใช่ฉันได้ครั้งละเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแล้วเจนก็ให้ผู้ชายคนนั้นไปครั้งละพันห้าเขาบอกอู้ อู้ บอกว่าอู้เธอเออเธอโดนหลอกแล้ว เธอโดนเขาหลอกแล้วเงินจำนวนนี้ ถ้าเธอไม่ป่วยไม่เป็นไรอ่ะเธอเอาออกมาไม่ได้ เธอเอาออกมาไม่ได้เขาบอกว่าเธอขอไม่ได้ เธอไม่ได้ป่วยเพราะเธอยังทำงานอยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืม แล้วเออ แล้วเราก็ไม่ป่วยจริงไม่เป็นไรเนาะเขาสามารถที่นี่เขาสามารถดูได้เนาะ มันเป็นเงินเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเนี่ยมันเป็นเงินเขาหักภาษีแล้วที่จริงเงินจำนวนเต็มมันหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยประมาณนั้น แล้วก็เขาหักภาษีก็เหลือเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแต่เวลาเขาขอคืนก็ขอยอดเต็มหักภาษีเลยคืนมาเป็นเงินทั้งทั้งหมดห้าหมื่นหกพันโคนที่เขาขอมา เราก็เลยเฮ้ยจะทำยังไงดีวะอะไรเงี้ย เออมันความผิดของเราเราโง่เองที่เราไปเชื่อผู้ชายคนนั้นที่เขาบอกเขาจะช่วยเหลือเราเข้ามาในคาบแบบว่า เข้ามาในคาบแบบว่าเออมาช่วยเหลือเราเราก็โอ้ยเราเป็นคนผู้หญิงดีผู้หญิงดีเชื่อคนอะไรเงี้ยเออก็เลยช่วยไปค่ะอีบ้าอืมด่าตัวเอง โอเค เออ เราก็เลยจะทำไงดีวะเราโง่แล้วเรา เราโง่เราเสียค่าโง่อืมไปฟ้อง ไปฟ้องเขาไปฟ้องเขา เราก็ต้อง เสียอยู่ดีเพราะว่าเราได้ใช้เงินจำนวนนั้นแล้วเรา เราโง่เอง เราโง่เองที่ที่จริงเราไปแจ้งตำรวจเราไปผู้ชายคนนั้นก็ได้นะแต่เรายังคิดอยู่ว่าเราจะแจ้งเขาไหม เรา ตอนนี้เรายังคิดอยู่ เออ เราก็เลยขอ Försäkringskassan ไปขอจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ย Försäkringskassan เลยตกลง เราก็เลยจ่ายไม่เยอะนะคะจ่ายให้เอ่อ Försäkringskassan จ่ายกลับให้เขาเดือนละไม่เยอะแต่ก็นานเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่า เขาก็ดูตามรายได้เราเขาก็ที่นี่ที่สวีเดนจะดีว่าเออเราสามารถผ่อนระยะยาวได้แล้วก็ดอกก็แค่นิดเดียวอะไรเงี้ยเหมือนที่เราเรียนหนังสือเหมือนกันเราสามารถยืมเงินได้แล้วก็ ผ่อนกลับถ้าเรามีงานทำก็ผ่อนกลับเดือนละสองสามพันโคนแบบนี้ค่ะ ถือว่าไม่เยอะ <laughs> ถือว่าไม่เยอะของนี่ โอเคก็ <coughs> เรื่องนี้ก็ เรื่องนี้ก็เอาเป็นว่า นามาเตือนภัยคนที่อยู่สวีเดนก็แล้วกันคนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่คือฟังหูไว้หูอย่าไปเชื่อเขาเลยร้อยเปอร์เซ็นถึงแม้จะเป็นคนไทยด้วยกันคนไทยที่สวีเดน เออก็ไม่ได้ว่าเออไม่ดีทุกคนแต่ แต่ถ้าเรา ไม่รู้จักเขา เราก็ฟังเขาไว้ก่อนเนาะเราถ้าเขาพูดอะไรไปเราก็เออขอเก็บไปคิดก่อนเราอย่าเพิ่งตกลงวันนั้นนะเราเก็บมาคิดแล้วก็ โพสโพสถามเพื่อนก็ได้โพสโทรถามคนใน Facebook ก็ได้คนเขาอยู่ก่อนเขาอาจจะมีประสบการณ์เขาอาจจะเคยโดนมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ถามถามมาก่อน ถ้า ถ้าใครโดนแบบนา ก็มาเล่าสู่ฟังนะคะว่าคุณน่ะ คุณน่ะ โดนเหมือนนาไหมเซิร์ฟเงินออกมาห้าครั้ง ห้าครั้งได้ได้เงินมาใช้อยู่แล้วก็จ่ายเข้าไปครั้งละพันห้าแล้ว เอ่อ เอ่อเอ่อ Försäkringskassan ของคุณคืนไหม มาเล่าสู่นาฟังด้วยนะคะ แต่สำหรับนานี้คือว่า นารู้สึกว่าเสียความรู้สึกกับผู้ชายคนนั้นมากที่ที่มาหลอกเราเอาเอาบอกตรงบอกกันตรงๆนี้เสียความรู้สึก ถ้าเป็นนานาจะไม่หลอกเขานาจะไม่อยากได้เงินจำนวนนั้น นาจะหา นาจะหากินอย่างอื่นดีกว่าเนาะจะเรานาจะไม่มาหลอกคนไทยด้วยกัน โอเคค่ะ เรื่องนี้ก็ยาวอีกนะคะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ